จริงๆแต่เจอจักจ้าเรียกกันจักกันจ้า
อืม อืมสวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาต่อเลยค่ะ ดูสาวน้อยคนสวยนี่ เนี่ยสาวน้อยคนสวยเอาหวัดดีก่อนสิ
สวัสดีค่ะตะไคร้ตะไคร้สวัสดีเร็ว
อ่ะ หวัดดีแล้ว
ลีโอสวัสดีเร็วสวัสดีผู้ชมเร็วสวัสดีค่ะเนี่ยสวัสดีเลยเร็วเร็วตะไคร้สนิมือได้ทวนเด้อปไปเดิมปลันใหญ่
เออ กรุบเนี่ยนู่มีจ้าช่องแห่งกันนะ
อืม เฮ้ย
ไอ้ด้า
ไปเดิมสวัสดีก็สวัสดีครับ
เออ ใช่ เอออีนอกบีมจะได้เต
อันนี้ตามภาษาเวียมโอ้ยเต้นี่โตตามภาษาเวียม
เราเล่นไอเวียก็ต้องออกตรมันหน่อย
นี่จะเวีย เออ
ไปไหน ไปโรงเรียนเหรอ โอ้ยดูท้องฟ้าที่บังขาว
เออดูจะพ้นแล้วพี่น้องเอ
เออ้
ยนี่
ดูท้องฟ้าที่มาแล้วจะตกไหม
ฝนจะตกไหมเลย
จะตกไหมคะ ดูค่ะ
ตัวไล่สด
ตกไหม
กูกิเพาะสัต
ฮะ
เกิดมันโตแค่กูกิเพาะสัต
ที่ไหน
เตี้ยกัน
ฮะ
เพาะสัตนางฟ้าเพาะสัตนางลม
ใคร
ลางโกเพชร
อ๋อ
เพาะโอ้กุมแต่ก็ละอกุมแต่ดอกบัว
เออ
อ่า
ละออก ว่าเต้ไปยังในสนามชายเขตยังมันอัดเต้บอลถ่ายกันเป๊ะเลย พาไปดูหลังบ้านหน่อยท้องฟ้าเป็นยังไงคะ เออ วันนี้ลมก็แรงแรงค่ะ ที่ไหนฝนนี่ไหนแบบนี้มั่งคอมเมนต์บอกมาหน่อยจ้าบ้านยายเพ็ญดูเอาค่ะ ดูค่ะมืดตึ๊บเลย มาดู มืดเลยอ่ะ โอ้วัวเดินกลับบ้านแล้วนู่นไกลๆนู่น หนาวไม่อยู่แล้วกลับบ้านดีกว่า น้องทำอะไร น้องทำอะไรกัน อ่ะน้องทำอะไรกัน
ไอ้ด้ามานี่แล้ว
โอ้ยไอ
ไอ้ด้า
ไอพี่ก็แก้ผ้าด้วยเว้ย
ไอ้ด้ากินนมเปรี้ยว
อะติงจะติงจะอะติงจะ
ไอ้ด้าจ๋าไอ้ด้ากินนมเปรี้ยวแล้ว
ดันตูดอ่ะอ่ะเอาดันตูดดันตูดอ่ะดันตูดเอาดันตูด เอาดันตูดดันตูด เอาดันตูดมันขึ้นไง เอาตันตูดตันตูดมัน
มันจะอยู่
ลีอยู่เนาะแต่เองเอ้ยเนาะ
ฮะ เออลิงเจ้า
เด็กเฉย
นี่นี่ลิงโอ้ยนี่ไปตะไคร่ยุ่มได้เก่งนะนี่
อ้าว
เคยแบบต้นต้นเด็ก เห่า
สีเก่ง สีแบบจะได้ก็แต่เหยียดนู่นตรงมันมันจะใหญ่กินเนาะ โกรธออกปีแพร่นมนมตะแม่ตีด
เออเหยียบขี้ไก่เออเออ
ข้าวก็กินอะไรก็กินไง
อ่ะ ผมมันดูใบแกงกินมันเป็นโจกนี่หนู
เออจะ
อืม
มันนุ่นจรอนเผื่อมันกินไง
เออคือมันกินอ่ะเนี่ยมันกินยากทำเพื่อมันกินอยู่นี่
เออ เอามาแบ่งกับคนนั้นกินมั่งคนนี้กินมั่ง
เออแล้วก็กินเองเนาะ
เอาเอาเอาไปตียายทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อาจ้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 า อาจ้าจ้าจ้าใครมันอยู่ตรงนั้นจ้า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 ยายายาอย่ากิน เออ จ้า ไหนติมติมยังไม่ได้เรียกเรียกติมเลยติมติม เออหอมติมยัง อาจิมจิมไม่ใช่มันหก ไม่ใช่มันหกเปลือกน้องหมดเหรอ ไหนดูจี
อยากเอาทองให้กิน
เปียกหมดเลย เอาไว้ตรงนี้ค่ะ เอาไว้ตรงนี้ค่ะ เอาไว้ อ่า เอาไว้ตรงนี้จ้า เลี้ยงหลานวนไปค่ะ เอาไหนตัวเล็กไปไหน เอาทิ้งทำไมลูกฮะ อาบา เออบาบา เออ บาบา เออ บาบา บาบา เอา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 ขึ้นมาขึ้นมาเอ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 าตกเอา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 ตกตกตกเอาเอาเอา ติมมาทางนี้ติมมาทางนี้ลูก อาจิมมาทางนี้จิมมาทางนี้อ่ะ อย่าไปทางนู้นมันจะตกจิมมาทางนี้ อาจิมมาทางนี้จิมมาทางนี้เอาวางลงเอาวางลงอาจิงจะอาจิง ไอ้ทางนั้นทำอะไรนะมันอยู่แต่อ้อมเสานะฮะ มันทำอะไรอยู่แต่อ้อมเสาเลย ฮะ นู่นนู่นดูมันล้มอยู่นู่น เอ๊ะ เอาเอาขึ้นมาขึ้นมา เอาเอาเอาไม่มีใครดันตูดนะมามามาอะไรเข้าตา ใจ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  เออใจใจนักเลงใหญ่เลยใจใจ เออใจใจ ใจใจเออไอ้นี่ไอ้นี่คีบมันไว้เลยเนี่ยใจใจอ่ะ ใจใจโอ้จิ้มูกในเดี๋ยวใหญ่ดูจิ้มูกเลยเลย ฮะ จิ้มูกจิ้มูก
ตาตา
จ้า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  อาจารย์จ้าหอมน้องหอมน้องอาจารย์จ้าโอ้ยอิจฉาจะมาขึ้นยายเอา อาจารย์จ้า โอ้ยอย่าตีน้องอย่าตีน้องอย่าตีน้อง โอ้กอดน้องกอดน้อง โอ้โจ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  เอ๊ะเอามาแย่งน้องไปทางไหน ดูดูมาแย่งของน้องเฉยเลยน้องได้อะไรกินอ่ะ เอ๊ะ เอาเอาเอามาเอาของน้องไปทำไมเอาน้องของน้องกลับมา เนาะมือลุยมือลุยขันโอนเตอมือสัน รถตามกี่เลยสิเนี่ยอะ โดนเขาแย่งปีโป้ดูสิ
เออนู่นนมด้วยนมที่เปิดแล้วน่ะ ทางนี้นมที่เปิดแล้วทางนี้เออนั่นเอามาซองนึง
ยี่จี้ขโมยอ่ะ มันจี้จะโมยอ่ะมันเอาของน้องอ่ะมันจี้จะโมยอ่ะ อาใจมันจี้จะโมยอ่ะโอ้นี่มันจะหกใส่เปียกตัวเองลูกเอาทิ้ง มันจะเปียกตัวเอง เออเออ ไม่ต้องเอาไปลงให้น้องนะไม่เอานะพอแล้วนะ เออเออ อาใจ ให้ย่านั่งมา ใจ ค่ะ มันไปไหนนะโอ้ยทันแล้วทันแล้วมันไปไหน มันไปไหนเอ่ย <laughs> มันไปไหนเอ่ย เออไปไหนเอ่ย หนาวมากวันนี้ดูหน้าหลานดิ หนาวมากเลยดูหน้าหลานดิ ดูไม่ออกเลย อาจารย์จิ้มจิ้ม ตามเขาแล้ว ไปแล้วโอ้โอ้โอ้ขาสั่น ขาอ่อน หน่อยน่ามีตูดมันใต้นา เอาโอ้ระบาย หาไม่เจอ อะดูแต่หาแม่มันนู่นไอ้หลานอยู่ติดกับขานี่บางแตนเลย เกือบเหยียบแล้วอ่ะ ยังมือตั้งแต่น้องนะไอติมโนจึงอยู่เนี่ย ทำไมทำไม โอ๊ย ไอ้นี่ ฮะมันเป็นอะไรชอบตียาย อะจิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย ฮะ อาจารย์จ้า อาจารย์จ้า จ้าจ้า เด้กินมาจับรุนดอร์มูสัน จ้าจ้า หลอกหลานกินข้าว
ไปนั่งไปไปนั่งให้ให้ให้ตะไคร้นั่งด้วยอ่ะให้ตะไคร้นั่งด้วย เออให้น้องกินให้น้องนั่งด้วยลูก ให้น้อยนั่งด้วย เออให้น้องกินด้วยลูก
คลิปนี้ยายเพ็ญขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ